สวัสดีครับวันนี้ก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เกศทะลุซุ้ม มาให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ชมนะครับ ที่ผมบอกว่าจะลงให้ดูนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เป็น หลังกระดานนะครับ ผมจะใช้กล้องใช้กล้องธรรมดานะครับ สิบ เอ็กซ์ ธรรมดา ซูมลองส่องให้ดู ดูเนื้อหามวลสารครับ ถ้าไม่ชัดอะไรก็ขออภัยนะครับ นี่ครับเนื้อหามวลสาร ด้านหลังคือหลังกระดานนะครับ ให้ดูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้า นี่ผมถ่ายไฟก็ไม่ค่อยสว่าง ผมมีไฟในห้องนะครับผมก็เลยใช้ไฟช่วย นี่ครับด้านหน้าครับดูชัด นี่นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ผมจะใส่กล้องซูมนะครับ ดูเนื้อหามวลสารองค์นี้จะเป็นเนื้อตุ๊บตับนะครับ หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อใช่เนื้อตุ๊บตับที่เขาว่ากันไหม แต่ผมชอบเนื้อหามาก องค์พระชัดสวยงาม ดูสบายตานะครับ นี่ครับ แต่ถ้าใช้ กล้อง ถ้า สามสิบ สี่สิบ เอ็กซ์ น่าจะ เห็นชัดสวยกว่านี้ครับ มีหูอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลงอีกทำคลิปอีกลงอีกครับองค์นี้แหละนะครับแล้วก็องค์อื่นก็จะค่อยๆทยอยลงเพราะตอนนี้ก็ได้กลับไปเอาพระมาแล้ว ยังไงก็ติดตามไปด้วยนะครับผมจะลงไว้ให้ดูอีกสัก สองสาม องค์ก่อนนะครับเดี๋ยวได้กล้องใหม่ผมก็จะลงยาวๆเลย ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชม และคอมเมนต์แนะนำติชมขอบคุณครับ